ซึ่งต่อวันเนี่ยขวัญจะกินทั้งหมด 6 ขวดนะคะทุกคน อิ่มท้องอยู่ประมาณนึงเลยนะทำให้เราเหมือนกินข้าวได้น้อยลงอะไม่รู้น้ำหนักจะลดด้วยหรือเปล่า
ชอบสูตรนี้ที่สุด นอกจากดื่มแล้วมันยังมีความกรุบกรับกรุบกรับนิดนึงอะ
ฟื้นฟูระบบขับถ่ายระบบเผาผลาญและยังช่วยแก้อาการท้องผูกขับของเสียจากร่างกายได้ด้วยนะคะ
รสชาติดีเลยแบบจืดๆเปรี้ยวๆนิดหน่อยนะคะ กินง่าย
สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าขวัญกินอะไรบ้างใน 5 วันนี้นะคะ ก็คือ what I eat in a week นั่นแหละแต่ว่าจะไม่ได้แบบ 7 วันเป๊ะๆนะคะ ที่เป็น 5 วันเนี่ยเพราะว่าขวัญเข้าคอร์สนี่ค่ะทุกคนคอร์สน้ำผักผลไม้สกัดเย็นนะคะ จากแบรนด์ BEEP นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เขาทำน้ำผักผลไม้สกัดเย็นด้วยกรรมวิธีพิเศษนะคะ ที่จะคงคุณค่าแบบพวกสารอาหารวิตามินต่างๆ จากผักผลไม้เนี่ยไว้ได้เยอะมาก ซึ่ง 1 วันเนี่ยก็จะกินทั้งหมด 6 ขวดนี้เลยนะคะทุกคนมีทั้งแบบขวดใหญ่ขวดเล็กผสมกันไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ากินอะไรยังไงบ้างนะคะใน 5 วันนี้ค่ะ จุดเด่นของน้ำผักผลไม้สกัดเย็นจากแบรนด์ BEEP นะคะ คือเขาอะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เขาคิดค้นสูตรโดยนักโภชนาการอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่ากินแล้วจะอ้วนนะคะ หรือว่ากินแล้วจะได้น้ำตาลเกินในแต่ละแบบมื้ออะไรเงี้ย คือเขาคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาล็อกคุณค่าไว้อย่างเต็มเปี่ยมในการสกัดเย็นทุกขั้นตอนเลยนะคะ ซึ่งความเย็นมันก็จะไม่ไปทำลายวิตามินในผักผลไม้นะคะ ถนอมคุณค่ากับธรรมชาติได้อย่างครบถ้วนผ่านนวัตกรรม HPP High Pressure Processing จุดเด่นของเขาเนี่ยคือทั้งคอร์สเนี่ยก็จะช่วยดีท็อกซ์สารพิษในลำไส้ของเรา ฟื้นฟูระบบขับถ่ายระบบเผาผลาญและยังช่วยแก้อาการท้องผูกขับของเสียจากร่างกายได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ทานควบคู่กับการคุมอาหารนะ ก็จะช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นผิวพรรณสดใสนะคะ
นี่นะคะวันแรกของเรานะคะ น้ำผลไม้สกัดเย็นนะคะ จากแบรนด์ BEEP นะคะ ก็จะมีหลายมื้อเลยที่ขวัญจะกินนะคะ เราจะมากินกัน 5 วันค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นก่อนอาหารเย็นเป็น Harvest Green นะคะ มี Kale Celery Pineapple Centella Lemon แล้วก็ Chia Seed จ้า นี่ทีมงานคุณภาพกำลังแปะ Post-it ให้แบบดูง่ายๆนะคะ ซึ่งต่อวันเนี่ยขวัญจะกินทั้งหมด 6 ขวดนะคะ ทุกคนคือเริ่มจากขวดเบอร์ 1 นะคะ แล้วก็ไปขวดเบอร์ 2 นะคะ ขวดเบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 แล้วก็จะเป็นเบอร์ 6 ปิดท้ายก่อนนอนของเราเป็น wheatgrass นะคะ
นี่นะคะมากันแบบเรียวๆเลยนี่คือขวัญกำลังมาร์กหน้าอยู่นะคะ เราจะมาเริ่มกินขวดแรกนะคะ ซึ่งเป็นขวดก่อนอาหารเช้านะคะ จะเป็น Green Cider Nutri Blend นะคะ Coconut Vinegar Red Apple Pineapple Lemon Wheatgrass
รสชาติดีมากเลยค่ะเขาเขียนไว้ตรงนี้ว่า Detox นะคะ มีความแหลมๆของแบบ vinegar นิดหน่อย Coconut Vinegar คือโดยรวมมันคือกินง่าย หมดแล้วจ้า ส่วนนี้นะคะหลังอาหารเช้านะคะ ก็จะเป็นตัว ginger นะคะ น้ำขิงนั่นเอง Oh my god ไม่เคยกินน้ำขิงเลย เดี๋ยวมาลองกินกัน อันนี้คือ kale และนี่คือข้าวกลางวันนะคะ มื้อเช้าขวัญยังไม่ได้ทานอะไรเนาะ นี่คือข้าวกลางวันเป็น Chester Grill ค่ะ เพราะว่าวันนี้รีบๆนะ ก็เลยแบบสั่ง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมากินอันนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเป็นก่อนอาหารกลางวันนะคะ จะเป็น Green Dream นะคะ น้ำใบบัวบกผสมน้ำผักผลไม้รวม 100% นะคะ ให้ดูพวกสารอาหารต่างๆ นี่นะคะ แล้วก็เขย่าก่อนนิดนึงนะ ดื่มได้เลยจ้า เป็นสูตร De-stress นะคะ เฮ้ยรสชาติอร่อยมาก หวานๆเปรี้ยวๆนะคะอันนี้ แล้วก็ได้เรื่องน้ำใบบัวบกด้วย วันที่3ของวันจบไปแล้วจ้า เดี๋ยวเรามากินข้าวกลางวันกัน จะบอกว่ามันทำให้แบบอิ่มท้องอยู่ประมาณนึงเลยนะ ทำให้เราเหมือนกินข้าวได้น้อยลงอะไม่รู้น้ำหนักจะลดด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักดูก่อน 64.4 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นขวดหลังอาหารกลางวันนะคะ จะเป็น Detox Shot มี kale centella emblic spirulina senna mint guava นะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่เน้น Detox เนาะ รสชาติดีนะอันเนี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเหมือนมีมวลของผักนิดนึงอะนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวสาหร่ายหรือว่าอะไรนะ แต่ว่ารสชาติดีเลยแบบจืดๆเปรี้ยวๆนิดหน่อยนะคะ กินง่าย นี่นะคะ เสร็จงานจาก Dior แล้วนะคะ ขวัญมาอยู่ที่ไอคอนสยามนะคะ มากินข้าวที่รสนิยม เราจะสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมากินสิ่งนี้นะคะ ก่อนมื้อเย็นนะคะ Be the Better You นะคะ อันนี้จะเป็นผัก kale celery สับปะรด ใบบัวบก มะนาว แล้วก็เมล็ดเจียนั่นเองเป็นเบอร์ 5 แล้วนะคะ ขวัญกินวันละ 6 ขวดนะ รสชาติเขาจะมีความแบบเขียวๆนิดนึง แต่ว่ามีกลิ่นความเปรี้ยวๆสดชื่นอยู่นะ เรื่องนี้อร่อย มีเม็ดเจียนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมีเม็ดเจียเยอะอะ เรียบร้อยครับ ขวดสุดท้ายของวันนะคะ ก่อนนอน เป็น wheatgrass นะคะ ผสมน้ำผักผลไม้ มีน้ำมะเฟือง น้ำแอปเปิล น้ำแตงกวา น้ำ watercress มะม่วงหาวมะนาวโห่ น้ำต้นข้าวสาลีอ่อน และน้ำย่านางค่ะ ไม่เคยกินน้ำอันนี้มาก่อนเลยนะ ไม่เคยได้ยินหลายตัวเลยอะ น้ำย่านาง โอเค อร่อย ก็คือกินง่ายค่ะ ไม่มีกลิ่นเขียวอะไรนะ เรียบร้อยไปนอนกัน Good morning ค่ะทุกคนวันนี้เรามาเริ่มต้นด้วยเหมือนเดิมนะคะ สูตร Green Cider นะคะ Detox แล้วก็เป็นสูตร Ginger นะคะ แต่เมื่อวานขวัญลองกินเดี๋ยวๆแล้วคือมันเผ็ดมาก เดี๋ยวเราจะมาลองผสมกันนะคะ แล้วกินทีเดียวเลยสำหรับก่อนอาหารแล้วก็หลังอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมใส่แก้ว สอบถามทางแบรนด์แล้วบอกว่าผสมได้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะลองผสม เอาละค่ะ มันกินง่ายขึ้นเยอะเลยนะ แต่ความเผ็ดของขิงอะยังชัดเจนอยู่ ยังมีกลิ่นขิงแบบชัดเจน เนื่องจากว่าเขาเป็นขิง 100% ด้วยค่ะทุกคน ก็จะเข้มข้นมาก เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ จะบอกว่ากินแล้วมันรู้สึกแบบอิ่มท้องเลยนะ เมื่อวานรู้สึกกินข้าวน้อยปกตินิดหน่อย เพราะว่าเราแทรกน้ำผลไม้อะค่ะ ต่อมื้อค่อนข้างแบบเยอะใช่ปะ มันก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มท้องนิดนึงอะ ทำให้กินข้าวน้อยลงด้วย เช้าของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแซลมอนนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับมื้อกลางวันนะคะ ก็จะกินตัวนี้นะคะ เป็นตัวก่อนอาหารนะคะขยับนิดนึงก็กิน อันนี้อร่อย อันนี้รสชาติสดชื่นมากนะ ขวัญชอบอันนี้
นี่มาห้างแถวบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปกินซุนวูกัน
หลังอาหารจ้า หลังอาหารกลางวันจ้า แต่ขวัญอะ กินอาหารกลางวันตอนเย็นมั่งแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวมากินกันตอนนี้ เนื่องจากว่าขวัญไม่ค่อยหิวนะคะ เดี๋ยวเราจะกินเยลลี่อันนี้ที่เป็น chia seed นะคะ แทนข้าวเย็นไปเลยกินสักแบบ3อันก็อิ่มแล้วนะ มันอยู่ท้องอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราจะมากิน ก่อนอาหารเย็นกันนะคะ เปิดไม่ออกอ่ะ โอ้ยออกแล้ว Be the better you นะคะ นี่นะคะ ข้าวเย็นขวัญไม่หิวจริงๆทุกคนปกติขวัญกินวันละ2มื้ออะนี่มันจะเป็นเยลลี่อย่างงี้ อร่อยมาก ทุกคนคะเดี๋ยวเราก็จะมากินขวดสุดท้ายกันแล้วนะคะ Wheatgrass นะคะ ผสมน้ำผักผลไม้ กินง่ายมาก ขอตัวไปนอนกันนะคะ กลับถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็กินเหมือนเดิม แต่คราวนี้ขวัญย้ายมากินหลังอาหารเพราะรู้สึกว่ากินน้ำขิงอะมันจะร้อนๆท้องใช่ไหมกระตุ้นการแบบย่อยอาหารอะไรเงี้ย ก็เลยย้ายมากินหลังอาหารเช้านะคะ เต็มแก้วเลย เห็นไหมอะนี่นะคะ เปรี้ยวแล้วก็มีความแบบเผ็ดของขิงนะคะ จะบอกว่าเมื่อวานกินสูตรนี้ใช่ปะมันขับลมดีมากๆเลยนะ น้ำขิงมันช่วยเผาผลาญช่วยขับลมใครที่แบบว่าอาหารไม่ค่อยย่อยอะไรเงี้ยขวัญว่า work มากเลยอะ ส่วนตัวไม่เคยกินขิง 100% มาก่อนนี่ก็คือเป็นครั้งแรกเหมือนกันยอมรับว่ามันค่อนข้างกินยากอยู่นะแต่พอผสมก็คือกินง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามากินก่อนอาหารกลางวันนะคะ ซึ่งขวัญก็จะกินเป็นเจลลี่เหมือนเดิม เพราะว่าไม่ค่อยหิวนะ พอกินน้ำมันนี้เยอะๆแล้วมันแปลกมันไม่ค่อยหิวอะเดี๋ยวเรากินอันนี้ก็ยิ่งจะไม่หิวเข้าไปใหญ่ หลังอาหารกลางวันนะคะ เป็น detox shot เรากำลังจะออกไปกินข้าวเย็นกันนะคะ เปิดให้หน่อย เปิดให้หน่อย เฮ้ย อันนี้เป็นก่อนอาหารเย็นนะคะ ที่มีเม็ดเจีย นี้มากิน UNI นะ ก่อนนอนนะคะ จะบอกว่าเมื่อกี้ไม่รู้ตัวไม่ได้อัดคลิปก็เลยกระดกไปแล้วนะคะ หมดขวดเรียบร้อยอันนี้อร่อย วันนี้จะกินเดี่ยวๆนะคะสำหรับขวดเบอร์1สูตร Detox นะคะ ข้าวเช้าวันนี้ Chester Grill อีกแล้ว รู้สึกเป็นคนกินแบบอะไรซ้ำๆเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราจะลองกิน ginger นะคะ คู่กับ Green Dream ดูนะคะ คือมันจะเป็นตัวหลังอาหารเช้าแล้วก็ก่อนอาหารกลางวันนะคะ จากปกติที่ขวัญกินคู่กับตัวก่อนอาหารเช้าแล้วรู้สึกว่ามันเน้นเผาผลาญใช่ไหม ก็เลยกะว่ากินหลังอาหารดีกว่า เดี๋ยวมาลองดู กินง่ายกว่า เอาเบอร์1ผสมกับขิงนะ คือเอาขิงผสมกับเบอร์3กินง่ายกว่า เรามีเป็นก่อนอาหารเย็นนะคะ แล้วก็หลังอาหารกลางวัน ขวัญเพิ่งกินจุ๊บจิ๊บไปนิดหน่อยหลังอาหารกลางวันนะ ก็เดี๋ยวเรากินอันนี้ก่อนค่ะ นี่ข้าวเย็นของเรานะคะ ข้าวกะเพราไก่ อันนี้ของพี่อูมเป็นข้าวหน้าไก่ แล้วก็มียำผักบุ้งนิดนึง เอาจริงปะตั้งแต่กินมาขวัญว่าขวัญอะชอบสูตรนี้ที่สุด นอกจากดื่มแล้วมันยังมีความกรุบกรับกรุบกรับนิดนึงอะ มันเปรี้ยวด้วยก็เลยชอบแล้วมันมีเม็ดเม็ดให้เคี้ยว Good night ทุกคนด้วย Good morning นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วของการกินบีบนะคะ ผลไม้สกัดเย็นนะ ทุกคนจะบอกว่าขวัญลืมถ่ายข้าวให้ทุกคนดู เนื่องจากว่าข้าวเนี่ยเป็นข้าวปลาแกะ เดี๋ยวขวัญเอาให้ดู นี่นะคะ ข้าวเช้าของขวัญนะ เป็นข้าวปลาแกะค่ะ แล้วก็อันนี้เบอร์3กับเบอร์2ที่เป็นน้ำใบบัวบกแล้วก็น้ำขิงผสมกันไปแล้ว เพราะว่ากินขิงเพียวๆไม่ไหว นี่นะคะหลังอาหารกลางวันนะคะ คือเหมือนกินข้าวที่เหลือจากเมื่อเช้าไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เลยกินตัวนี้ เพราะเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปกินไหที่เรากันค่ะทุกคน ก่อนอาหารเย็นนะคะขวดนี้ที่มีเชียซีด นี่มากินไหที่เรานะคะ ขวดสุดท้ายนะคะ บีบ wheatgrass นะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ What I Eat in a Week นะคะจริงๆก็ไม่ครบ week นะคะประมาณ 5 วันนะคะทุกคนแล้วขวัญก็นี่ ที่ขวัญกินทั้งหมดนะคะน้ำผักผลไม้สกัดเย็นจากแบรนด์บีบนะคะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังด้วยว่าแบบกินแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะแล้วก็สูตรไหนรสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะแต่จริงๆเพื่อนๆก็เห็นไปแล้วใช่ปะแต่จะมาสรุปแบบ wrap up ให้ทุกคนฟังง่ายๆนะคะสำหรับสูตรแรก Green Cider เป็นสูตรที่ขวัญอะกินเป็นขวดแรกของวันนะตัวนี้มันจะมีน้ำส้มสายชูมะพร้าวมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆซ่าๆนะคะมีความแบบสดชื่นกินง่ายนะคะตัวนี้คืออร่อยมากขวัญชอบมากเหมือนกันนะคะ ginger ทุกคน ginger คือขิงเนาะ 100% สำหรับขวัญอะกินยากหน่อยแต่ว่ามันถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่ถ้าเกิดให้ขวัญเลือกอะขวัญเลือกที่จะกินผสมกับเจ้าน้ำใบบัวบกมากกว่าเนี่ยกินคู่กันคือกินง่ายเลยนะทุกคนมันทำให้แบบกลืนง่ายขึ้นมันไม่มีความเผ็ดร้อนมากขึ้นเราจะบอกกินอันเนี้ยแล้วขับลมดีมากเวลากินหลังอาหารนะจะรู้สึกเลยว่าระบบย่อยอาหารทำงานดีมากระบบเผาผลาญทำงานดีมากแล้วก็จะแบบเลอบ่อยนะคะซึ่งแบบดีมากสำหรับใครที่ท้องอืดนะคะ ginger คือเลิศมากน้ำใบบัวบกตอนแรกก็แบบเอ้ยจะเหม็นเขียวหรือเปล่าแต่จริงๆไม่เลยทุกคนอันนี้เป็นอีกขวดหนึ่งที่ขวัญว่ากินง่ายมากรสชาติก็จะแบบ soft ๆหน่อยไม่ได้เด่นเปรี้ยวหรือว่าแบบเด่นซ่าอะไรนะคะกลางๆกินง่ายเพราะเขามีพวกแบบน้ำมะนาวน้ำกีวีน้ำแตงกวาน้ำสับปะรดอะไรเงี้ยเพราะมัน blend กันอะรสชาติดีมากนะคะต่อไปนะคะขวดเบอร์4นะคะจะเป็น Detox Shot นะคะสูตรเนี้ยขวัญก็ชอบมากเหมือนกันเนื่องจากมันมีมวลๆไม่แน่ใจเป็น kale หรือสาหร่ายสไปรูลิน่านะคะมันจะมีความแบบเป็นเยื่อๆผักนิดนึงอะขวัญว่ามันมี texture อะไรดีนะคะก็กินแล้วกินง่ายอันนี้กรอบแป๊บเดียวก็คือหมดเลยอร่อยมากนะคะมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆจากฝรั่งใบมะขามแขกนะคะมีสาระแหน่น้ำใบบัวบกผักเคลมะขามป้อมอะไรเงี้ยคืออ่านชื่อแล้วดูเหมือนจะกินยากแต่กินง่ายนะคะขวดนี้นะต่อไปนะคะเป็นอีกสูตรหนึ่งสำหรับกินก่อนมื้อเย็นนะขวัญเดาว่าสูตรเนี่ยคือมันทำให้ เรารู้สึกว่าอยากอาหารเย็นน้อยลงเพราะมันมีเมล็ดเจียทุกคนมันจะทำให้เราเหมือนอิ่มท้องนิดนึงแต่เขาไม่ได้ใส่เมล็ดเจียมาแบบเต็มขวดขนาดนั้นนะคะทุกคนคือเขาจะใส่มาในปริมาณที่เขาคำนวณมาแล้วแหละอันเนี้ยก็คือเป็นรสโปรดที่สุดของขวัญถ้าถามขวัญนะในบรรดาทุกขวดขวัญชอบ Harvest Green มากที่สุดนะคะเพราะว่ามีเมล็ดเจียเคี้ยวง่ายนะมีมะนาวมีใบบัวบกสับปะรดอะไรเงี้ยมันแบบรสชาติดีมาก สุดท้ายนะคะตัว wheat grass นะคะผสมน้ำผักผลไม้นะคะ อันนี้คือกินก่อนนอนนะน้ำต้นข้าวสาลีอ่อนมะม่วงหาวมะนาวโหคือรวมๆแล้วอ่ะก็ยังกินง่าย คือกินง่ายหมดเลยยกเว้นขิง 100% สำหรับขวัญนะ อันนี้มันจะมีความแบบเปรี้ยวๆนุ่มๆหน่อยนะคะ กินแล้วแบบนอนหลับสบายดีนะคะก็สรุปนะคะหลังจากที่ขวัญนากินบีบมาทั้งหมด 5 วันใช่ป่ะสิ่งที่รู้ได้เลยว่าน้ำหนักลงทุกคนขวัญน้ำหนักลงมาประมาณ1กิโลครึ่งอะจากตอนแรกอะมันไปแตะสัก64แล้วมันก็ลงมาประมาณ 62 กว่าๆประมาณนี้นะคะมันทำให้รู้สึกอยากอาหารน้อยลงจริงๆคือมันจะกินข้าวต่อมื้อเนี่ยน้อยลงแต่ก็ยังกินนะเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยขวัญก็ยังกินแต่ว่ามันจะทำให้เราอิ่มไวขึ้นแล้วก็กินน้อยลงนะคะอันนี้คือที่รู้สึกได้และรู้สึกเลยว่าน้ำขิงเนี่ยคือเห็นผลทันตาเลยว่าขับลมดีมากแล้วสบายท้องมากนะคะมันจะร้อนๆท้องอยู่สักพักนึงแล้วมันก็จะหายไปนะขวัญว่ากินอันนี้คือดีมากเลยแล้วก็ขวัญนอนหลับสบายมากเลยไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะคะคือขวัญหยุดกินพวกวิตามินอะไรอย่างอื่นหมดเลยนะคือมากินแค่บีบอย่างเดียวเลยขวัญรู้สึกว่ามันนอนหลับสบายขับถ่ายก็ดีมากทุกคนคือปกติอะขวัญจะถ่ายดีอยู่แล้วแต่อันนี้คือมัน next level อะมันจะขับถ่ายดีกว่าเดิมบอกไม่ถูกด้วยคุณภาพของสิ่งที่ออกมามันดูดีกว่าเดิมบอกไม่ถูกนะคะแต่คือสัมผัสได้เลยสรุป3เรื่องนะคะคือเรื่องระบบการขับถ่ายนะคะคือดีมากหิวน้อยลงระหว่างวันนะคะหรืออิ่มไวขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องขับลมอะไรเงี้ยเรื่องระบบเผาผลาญคือดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะไปลองกินบ้างนะคะสำหรับน้ำผักผลไม้สกัดเย็นจากแบรนด์บีบนะคะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะทุกคนขวัญกิน5วัน30ขวดนะคะจากปกติเนี่ย 2,850 บาทก็ลดเหลือ 2,500 บาทนะคะแถมกระเป๋าเก็บความเย็นแบบนี้มีจำนวนจำกัดนะคะแถมไปให้ทุกคนเลยนะคะเอาไว้ไปแบบเผื่อใครทำงานออฟฟิศหรือแบบไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็ใส่ไปกินข้างนอกได้นะคะเก็บความเย็นได้นานด้วยนะและที่สำคัญคือเขาส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะทุกคนไม่ว่าบ้านเพื่อนๆจะอยู่ไหนคือเขาส่งไปให้ได้เลยนะคะมาพร้อมแบบถุงเก็บความเย็นให้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขวัญก็ไปก่อนนะคะไว้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ